โชครถแห่โพสต์ขอโทษบอลเชิญยิ้ม ตอบชัดคำว่ามีเมียเมื่อพร้อม หรือโดนของ โดยโชครถแห่ได้เผยว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม ได้เคลียร์ใจกับพี่บอล ก่อนหน้านี้ความคิดเราอาจจะคนละแนวทาง แต่ตอนนี้ก็เข้าใจและเคลียร์ทุกอย่างกันแล้ว รู้สึกโล่งใจมากๆ เพราะก่อนหน้านี้ทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ ยอมรับว่ากดดันที่โดนกระแสสังคม เหมือนว่ามาเกาะพี่บอล กับคำว่ามีเมียเมื่อพร้อม ผมขอบอกเลยว่า ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วครับ ในส่วนเรื่องงานบวชผมได้คุยกับทางครอบครัวแล้ว เงินตรงส่วนนี้ผมเก็บเอาไว้ และได้โอนให้คุณแม่เรียบร้อยแล้ว และได้คุยกันแล้ว เขาที่บอกว่าให้แม่ใช้หนี้ไม่ใช่เรื่องจริง จากนี้ก็จะส่งเงินให้แม่ทุกเดือน แล้วที่พูดกันว่าโดนแฟนทำของใส่นั้นก็ไม่จริง คนก็พูดกันไปเรื่อย ผมก็เป็นคนที่รักภรรยาคนหนึ่ง ด้านนัทภรรยาของโชคก็ได้เผยว่า ตอนนี้ก็เข้าใจทุกอย่างและเคลียร์แล้ว อยากให้ทุกอย่างจบ และกับคำว่ามีเมียเมื่อพร้อม นัทมองว่าเราอยู่ตรงนี้ต้องน้อมรับคำติชมอยู่แล้ว จากนั้นโชครถแห่ก็ได้โพสต์ขอโทษบอลเชิญยิ้มอีกครั้ง โดยได้โพสต์ว่า หลังจบรายการโหนกระแส เราสองคนได้กลับมาคิดทบทวนถึงความผิดพลาดที่ทำลงไป และเสียใจจริงๆ โดยเฉพาะนัดที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลย และไปฉีกหน้าพี่บอล และทำให้พี่บอลเสียใจ ทั้งๆที่พี่บอลก็ช่วยสนับสนุนกันมาตลอด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พวกเราจะเข้าไปขอโทษพี่ที่ผิดสคริปต์ เรื่องราวคงไม่บานปลายแบบนี้ พวกเราจะเก็บเรื่องราวที่เกิดในรอบนี้เป็นคติสอนใจ และไม่ผิดพลาดแบบนี้อีก ส่วนงานคู่ที่รับไว้จะกลับไปเล่นให้ครบตามสัญญา ขอโทษพี่ดอน เจ้าภาพทุกท่าน แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นกับพวกเราได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ True Insight